สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี YouTube ทุกท่านที่ตามครูนาน่านะคะ เราจะมาพูดถึงว่า วิธีการแก้อาการป่วงของเรา ทุกคนป่วงใช่ไหม ทุกคนรอคอยใช่ไหม ไม่ว่าครูหรือใครก็ตามเราเป็นมนุษย์ เวลาเรารู้สึกรักใครเนี่ย word เขาจะมีค่ามาก เวลาเรารู้สึกคิดถึงใครเนี่ย การคุยของเขาหรือแค่การ มีเอฟเฟกต์ของเขามาหาเราเนี่ย เราจะดีใจมากๆ เราจะตื่นเต้นมากๆ เราจะมีความสุขมากๆ มันจะเป็นเหมือนน้ำชโลมจิตน้ำชโลมใจ ไม่ทราบว่าของทุกคนเป็นไหม แต่ครูเป็น อันนี้คือเล่าให้ฟัง มันเป็นแบบนั้น แล้วคราวนี้แบบนี้เขาเรียกว่า เนี่ยเรียกว่าความรัก ความรักหรือเราเจอ soulmate เราจะรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจ รู้สึกดีใจ รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกน่าค้นหา รู้สึกเห็นว่าเธอมีความล้ำค่า มีความพิเศษ มีความ perfect มีความ แบบ peaceful อยากตื่นขึ้นมา รอคอย เคยเป็นไหม ฉะนั้นวันนี้จะมาบอกว่า ถ้าเรามีอาการ ป่วง กังวลหน่อย คิดมาก ไม่เป็นตัวเอง ไม่มีสติเลย สิ่งแรกต้องทำนะทุกคนนะ อันนี้จะบอกทริคหนึ่ง ให้ตระหนักรู้ตอนนี้ว่าถ้าเราเจอคนคนนี้ เราโชคดีหรือโชคร้าย ตอนนี้ให้ทุกคนเลือก คุณรู้จักเขา คุณโชคดีหรือโชคร้าย ถ้าคุณตอบครูได้ว่าคุณโชคดี คุณกำลังมาถูกทางว่า คุณเชื่อว่าเขาคือคู่ของคุณ แต่ถ้าคุณตอบครูว่าโชคร้ายเจ็บปวด แบบโดนแทงข้างหลังตลอด อันนี้ เป็นความโชคร้ายที่ในร่างกายเรามี dark เยอะ หรือมีความกลัวเยอะ มีความ negative เยอะ แนะนำให้ฝึกและพัฒนาร่างกายให้เรากลายเป็นคนมี self confidence มีความมั่นคง มีความ strong แห่งจิตก่อน คนทุกคนมีทั้งข้อดี ข้อ bad ข้อด้อย ข้อล้มเหลวหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือผู้ชายคนที่เรารัก ฉะนั้นอย่าไปโทษเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีแล้วทำให้เราเจ็บ อันนี้คุณกำลังมาผิดทาง คุณจะต้องมองว่า อะไรคือข้อด้อยหรือข้อ ที่ทำให้ฉันมีพลังงานแบบ อ่อนแอขนาดนี้ ในความอ่อนแอ คุณจะต้องทำให้มันกลายเป็นคน strong ขึ้นมา เข้มแข็งขึ้นมาด้วยมือเรา นั่นก็คือ พยายามทำอันที่สองก็คือ self talk บอกกับตัวเอง ว่าฉันโชคดีแค่ไหน ที่คนรอบข้างหลายๆคนแม้กระทั่งดาราเซเลบหรือเพื่อนฝูงฉันก็สมหวังในความรัก ฉันได้เห็นความงดงามของความรัก ฉันได้มีความสุขกับความรัก ฉันได้ตื่นตาตื่นใจกับเพื่อนเสมอที่เพื่อนแต่งงานหรือเพื่อนถูกขอแต่งงาน ฉันได้เห็นเพื่อนมีความสุข inner ดีเสมอเมื่อเพื่อนไปเดท อันนี้คือพลังงานรอบตัวที่ฉันมี มันก็แปลว่าฉันก็เป็นคนหนึ่งในที่ จะถูกเลือกให้ได้รับความสมบูรณ์แบบนี้ การ self talk แบบนี้คือการชื่นชม appreciate ในความรักที่มันงดงาม ถ้าคุณพูดถึงแต่ความรักที่ล้มเหลว คุณจะได้แต่ toxic love แต่ตอนนี้การ self talk ของ you ใน everyday ทั้งโลกภายในในจิตในคำพูดเรา self talk ยังไง ลองเช็ค คนบางคนเช็คแต่ว่าพี่ไม่มีคู่พี่ไม่มีโชคทั้งคู่ พี่ไม่มีโชคดีในการเจอผู้ชายที่ดีเลย อันนี้คือคุณกำลังดึงดูดความล้มเหลว แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณโชคดี คุณจะบอกว่า จากนี้ไปฉันจะเจอคู่ที่ดี จากนี้ไปฉันจะสมหวัง จากนี้ไปฉันจะเจอคู่ที่ดีแล้ว จากนี้ไปฉันจะฉลาดเลือกแล้ว จากนี้ไปฉันจะมีความสุขที่งดงามและได้ไปเที่ยวกับแฟนละ คุณพูดอย่างนี้ไหมคะ ถ้าคุณพูดแบบนี้ อยู่มาถูกทางแน่นอน นี่เรียกว่า self talk ที่สำคัญการให้ค่าของ word คำว่า love เนี่ยเราให้ค่าอะไร เราให้ค่าบวกหรือให้ค่าลบ ถ้าเราให้ค่าแต่ bad bad มองแต่เรื่อง bad bad เรากำลังจะใส่พลังงานที่เป็นพิษให้กับร่างกาย ต้องสังเกตดีๆ อันที่ 3 ก็คือ มนุษย์เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่เรียกว่าสมหวังในความรัก แต่ถ้ามันไม่มีคุณต้องใช้พรแสวง คนบางคนอาจจะถูกหมอดูบอกว่าเฮ้ยดวงไม่มีคู่ แต่ครูถามตอนนี้ว่า you อยากมีคู่ไหม ถ้า you อยากดู you ไม่ต้อง ถ้า you อยากมี you ไม่ต้องเชื่อใคร you แค่เชื่อตัวเองว่า ถ้าพรสวรรค์ของฉันมันไม่ได้มาด้วย ฉันจะใช้พรแสวง คือการที่จะสร้างตัวเองให้สมหวังในความรัก เพราะฉะนั้นคุณจะทุ่มและโฟกัสว่า ฉันคือคนหนึ่งที่จะสร้างตัวเองให้ attract คนที่จะสมหวังในความรักเขาต้องสวย เขาต้องสะอาด เขาต้อง คนที่จะมีอาการของการที่จะเป็นพรแสวงและสมหวังก็คือ เขาจะเปลี่ยนตัวเอง ถ้าเมื่อก่อนอ้วนก็จะผอม ถ้าเมื่อก่อนผิวคล้ำมากก็จะทำให้ใสมีออร่าขึ้น ผิวดีขึ้น ผิวฉ่ำขึ้น ถ้าเมื่อก่อนผมมันไม่สลวยสวยงดงาม เขาก็จะทำให้ผมมีน้ำหนัก มีสปริง มี texture มีสีสันที่มันเปลี่ยนไป ถ้าเมื่อก่อนหน้าหุ่นเราไม่ได้ attract เราก็จะทำให้มันมีก้นให้มันมีมิ้วขึ้นมา ถ้าเมื่อก่อนเราเป็นคนพูดไม่เป็น เราก็จะเพิ่มจริตขึ้นมา ถ้าเมื่อก่อนเราใช้ตาใช้การอ้อยไม่เป็น เราก็จะเพิ่ม นี่เรียกว่าการใช้พรแสวงเข้ามา และที่สำคัญ คุณจะเป็นคนที่กล้าที่จะสร้าง mindset หรือ dream list ขึ้นมา ว่าคนในรันเวย์ของฉัน คนในสเปคของฉัน คนที่เป็นของฉัน ฉันจะ attract คนแบบเนี้ย คุณต้อง self talk พูดกับตัวเองว่าเขามีอยู่จริงให้ได้ เขาเกิดมาแล้วในโลกนี้ให้ได้ แม่ครูเคยพูดเสมอว่าคนทุกคนเกิดมาเป็นเลขคู่อยู่แล้วก็คือมีคู่ แต่จะอนุญาตให้ตัวเองอยู่คนเดียวหรือมีคู่ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลบางคนเขาปรารถนาที่จะบรรลุธรรมเขาก็อยู่คนเดียวไงทุกคนแต่ถ้าตอนนี้คุณปรารถนาที่เป็นคู่คุณก็ต้อง ใช้พรสวรรค์และพรแสวงบวกกันให้มัน attract เกิดเสน่ห์ขึ้นมา เนาะ และอันที่ 4 ก็คือ เมื่อคุณสร้างตัวเองขึ้นมาแล้วเนี่ยรับรอง แค่เช็คเรตติ้งว่าเริ่มมีคนมากดไลค์ยัง มีคนเริ่มมองยังมีคนเริ่มชมยังมีคนเริ่มมาขอเบอร์หรือมี attract ยังถ้าไม่มีทำไงครู ไปเลยในโลกโซเชียลที่เขาเรียกว่าเว็บเดท มันจะต้องมีคนสนใจอยู่สักคนแน่ๆมองหาแล้วจะมองเห็นและที่สำคัญกล้าเปิดลู่และถ้าตอนนี้อกหักรักคุดอยู่กล้า move on แล้วก็กล้า เปิดโอกาสให้ตัวเอง อย่าให้ตัวเองเซนาน รักตัวเองนะ จากนั้นเมื่อเริ่มกลับมาคุยกันไม่ว่าจะเป็นคู่รักที่กลับมาหรือเป็นเคสที่เข้าเว็บเดทเราเจอกันหรือเป็นเคสที่เพิ่งมาคุยกันก็ตาม สิ่งที่ต้องทำคือคอยตาม คอยตามก็คือทำให้เหมือนคุยให้สนุก คุยให้น้อยอย่าคุยให้เยอะอย่าเป็นคนเฝ้ารอจนเขาจับพลังงานได้อย่าเป็นคนพูดไม่เป็นอย่าเป็นคนเพ้อเจ้ออย่าเป็นคนที่ negative เกินไปอย่าเป็นคนที่ สั่งการเกินไป ฝึกเป็นคนที่จะพูดเป็นถ้าเกิดเราพูดไม่เป็นต้องไปเรียนรู้ถ้าเราไม่มีเสน่ห์ต้องไปก๊อปปี้คนสำเร็จถ้าเราเป็นคนไม่มี chemical ไม่มีแรงดึงดูด หรือสร้าง topic ไม่เป็นเราจะต้อง ไปพัฒนาให้ตัวเองมันมีให้ได้ทุกคนทุกอย่างในโลกนี้แค่เรามองหาเราก็จะมองเห็นถ้าเราไม่รู้เราก็ไปเรียนรู้เนี่ยก็คือเพิ่มความฉลาดให้ตัวเองเนาะไม่ว่าจะเรื่องนั้นเป็นเงินงานสุขภาพธุรกิจหรือความรักก็ตามเราก็แค่เข้าไป เมื่อคอยตามเราก็จะไปสังเกตเขาในโซเชียลหรือการที่เขาแชทดูลักษณะ detail ของคนว่าแชทยังไงโพสต์ยังไงใช้ชีวิตยังไงแค่ทำชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆเราก็คุยให้เป็นรู้จักถามไถ่นอบน้อมคุยเรื่องครอบครัวจีบพาถาคุยว่าเขาชอบอะไรทุกอะไรไม่ happy เรื่องอะไรเขามีปมอะไรพยายามที่จะหาข้อมูลเขาให้ได้อย่าเพิ่งพยายามไปได้ใจเขาพยายามที่จะไปเป็นมิตรเป็นเพื่อนเขาให้ได้ก่อน ที่สำคัญอันสุดท้ายอันที่5อย่าไปทำลายเกมมีการใช้เทคนิคที่เรียกว่าปล่อยผ่านปล่อยผ่านก็คือรู้อะไรเห็นอะไรก็เฉยๆไว้ก่อน เขาไปตรงไหนเขาไปเที่ยวยังไงเห็นมือเห็นไม้เห็นอะไรที่มันดูแบบโอ๊ยฉันจะฉลาดฉันรู้แล้วว่ามันไปกับใครอย่าเพิ่งไปทำการปล่อยผ่านก็คือเห็นอะไรก็เฉยๆเพราะถ้าตราบใดที่เขายังไม่แต่งงานเขายังไม่จดทะเบียนเรามีสิทธิ์ หน้าที่ของเราคือทำคะแนนอย่าไปรู้มากอย่าไปจับผิดอย่าไปจับจ้องอย่าไปไล่ล่าอย่าไปถามสถานะหรืออย่าไปให้เขาเลือกมันผิดจิตวิทยา มีหน้าที่เพิ่มเสน่ห์ เพิ่มความสวีท เพิ่มความ smart เพิ่มความ healthy เพิ่มความสุขภาพดี เพิ่มความ attract และที่สำคัญเพิ่ม moment ที่มุ้งมิ้งน่ารัก และให้จดจำน้อยแต่มากไปเรื่อยๆ ให้รู้ว่าเวลาไหนควรแชทกับเขา ถ้าไม่รู้ไปเรียนในห้องเรียนว่าเวลาไหนควรแชท เวลาไหนควรทำคะแนน เวลาไหนควรทำแต้ม เวลาไหนควรสั่งจิต เวลาไหนควรเสก เวลาไหนควรโปรแกรม เวลาไหนควรแบบมี eye contact ที่ดี มันคือเทคนิคกลเม็ด แต่อันนี้ให้เล่าให้ฟังว่า คุณจะต้องปล่อยผ่าน มันเป็นหนึ่งในเทคนิค แต่ในการปล่อยผ่าน เธอต้องแสดงอากัปกิริยาหรือ react ที่เป็นคนที่เขาควรจะเลือกหรือควรจะจับจองเป็นเจ้าของ ทำตัวประหนึ่งสินค้าที่มันดูแพง ดูมีเกรด ดู high-end ทุกคนอยากได้คนดีและคนที่มีความสุข และครูก็เชื่อว่า และขออวยพรก็ได้นะคะว่า ขอให้ทุกคนที่ติดตามครู เป็นลูกรักของจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น และจักรวาลเจ้าอนุโมทนาและดลจิตดลใจให้เราเจอคู่บุญบารมีและสมหวังในความรัก และมีความสุขเจริญงอกงามและร่ำรวย ทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างมีความสุข และก็ทำอะไรก็ง่ายๆ สบายๆ แคล้วคลาดปลอดภัยมีชัยชนะทุกเรื่อง นอนหลับฝันดีโชคดีนะคะทุกคน